แล้วก็ทุบลงไป ทุบลงทุบลึกลึกเลยนะครับ ทุบให้มันจมลงไปเลย ทุบให้ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท่านเลยนะครับตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมาหรือช่างหนุ่มนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมช่างหนุ่มนะครับ <coughs> วันนี้มาส่งงานครับผมส่งงานในที่นี้คืองานนี้นะครับ หลังคารถผมขัดยาแล้วนะครับ <laughs> ทำไมต้องบอกว่าหลังคารถขัดยาด้วยโอ้ย นี่นะครับ หลังคารถผมหลังจากที่ได้ซ่อมไปเป็นเวลาน่าจะ 6 ถึง 7 เดือนครับ ตอนนี้วันนี้ขัดยาแล้วนะครับ ขัดยาแต่ว่ายังไม่ได้เคลือบเงานะครับขัดยาแล้วก็ล้าง ถ่ายก่อนเลย ทำไมผมต้องขัดยาหลังคาหลังจากทำสีไป7 เดือน ถ้าพี่ๆนะน้องๆได้เห็นคลิปที่ผมทำไว้นะครับผมคือ ซ่อมสีหลังคาผุ ด้วยสีโป๊ไฟเบอร์เกาะเหล็กนะครับ จะรู้เลยนะครับว่าสภาพหลังคาตอนนั้นเป็นยังไง นี่นะครับหลังจากที่ผ่านมาได้ ผมว่า7 เดือนแหละเดี๋ยวผมจะทิ้ง รูปแล้วก็ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม ว่าคลิปนั้นนะมีอายุเท่าไหร่คลิปนั้นจะอยู่ใน YouTube นะครับ ที่ผมทำไมต้องรอถึง7 เดือนแล้วค่อยมาขัดยานะครับ คือผมไม่อยากจะพ่นเสร็จแล้วก็ขัดยาเลยคือผมก็ไม่แน่ใจไงว่า หลังคาที่มันผุอยู่น่ะ มันจะดันขึ้นมาไหมถ้าเกิดว่าผมขัดยาไปแล้วถ้าเกิดว่ามันดันขึ้นมาก็กลายเป็นว่าขัดยาฟรี นะก็แสดงว่ามันใช้ไม่ได้ผลอะไรประมาณนี้ผมก็เลยทิ้งไว้ เลยรอให้มันปูดขึ้นมาเผื่อว่ามันจะปูดขึ้น แต่ว่าเนี่ยครับผ่านมาแบบ7 เดือน6 หรือ 7 เดือนถ้าผิดก็ประมาณนี้แหละครับคือคาดเคลื่อนไม่เยอะ6 ถึง 7 เดือนนะครับหลังคาผุ สนิมไม่สามารถที่จะดันขึ้นมาได้เลยนะครับ หลังจากขัดยาเสร็จเห็นไหมเรียบเนียนเลยแต่ยังไม่เคลือบเงานะครับ อันนี้หลังจากล้างเสร็จนะก็ไม่ขึ้นฝ้าด้วย ยาขัดนับนี่เลย <laughs> กระปุกเล็กๆเนี่ย ขัดหลายรอบแล้วนะประหยัดอยู่ ขัดทั้งหลังคาแล้วด้วยเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนยังเหลือ เปิดมือเดียวด้วย เดี๋ยวนะ ลดไปครึ่งกระป๋อง ไม่ใช่ว่าขัดแค่หลังคานะครับ ก็คือเอาไว้เทสหลายคันหลายรอบแล้ว ตั้งแต่รถตู้เอาผ่านมาแล้ว กระป๋องเล็กๆแค่นี้สามารถที่จะขัดได้ นี่นะครับ พอหลังจากล้างเสร็จก็ไม่ขึ้นฝ้าด้วย ก็ดีอยู่นะ มันไม่ผสมน้ำมันไม่ผสมซิลิโคนไง แต่ว่าประเด็นไม่ได้อยู่ที่ยาขัดนะครับ ประเด็นอยู่ที่หลังคานะครับผมหลังจาก ผ่านมา 6-7 เดือน การซ่อมด้วยสีโป๊ไฟเบอร์ ก็ได้ผลนะครับ ส่วน ใครจะบอกว่าอะไรยังไงไม่ได้ผลอย่างง้นอย่างนี้อันนั้นผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าผมในส่วนที่ผมทำผมได้ผลออกมาแบบนี้นะครับสีโป๊ไฟเบอร์เกาะเหล็กนะครับ สีโป๊ไฟเบอร์เกาะเหล็ก ก็คืออันนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้นี่เลยนะ กระป๋องนี้แหละสีโป๊ไฟเบอร์เกาะเหล็ก ผมก็ <laughs> คิดว่ามันแข็งอ่ะ คิดว่ามันแข็งมันน่าจะเอาหลังคาอยู่ ผมก็เลยเอามาโป๊ทับรูเป็นรูเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูย้อนดูนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ไปย้อนดูนะครับผมว่า หลังคารถผมเป็นรูเป็นรูจริงๆครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ